สวัสดีค่ะทุกคน พามาชมบรรยากาศสวัสดีตอน 4 โมงแลง มาเบิ่งบรรยากาศ 4 โมงแลงเลยจ้ะ บรรยากาศ 4 โมงแลง พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาว มันกะสิค่ำเร็วค่ะพี่น้อง มาออกกำลังกายคนเดียว พ่อใหญ่ปวดขา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็รถจักรยานมีคันเดียว <laughs> ก็เลยต้องมาคนเดียว ทุกคนเห็นก็สิเป็นตาย้าน แต่ว่าก็บ่น่าย้านดอกจ้ะ มาใหม่ๆก็รู้สึกย้านอยู่ แต่ว่าอยู่สักพักหนึ่งก็ชินละ ถนนเส้นนี้ก็สิบ่มีรถใหญ่ผ่าน เพราะว่าเขาสร้างไว้สำหรับให้คนย่างหรือสำหรับออกกำลังกาย แล้วก็รถจักรยาน ก็สิมีมอไซค์แหน่ บ่ค่อยได้เห็นดอกมอไซค์ เพราะว่าอากาศมันหนาว ส่วนมากเขาก็สิย่างกับปั่นรถจักรยาน พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามมื้อแลง ตอนนี้ติดลม โอ้ย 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 ไปแล้ว ลม ลม ลมแฮง บรรยากาศ 5 องศาเด้อพี่น้อง จักหนาวบ่หนาว เสื้อสามโต กางเกงสองโต แล้วก็หมวก ถุงเท้า ถุงมือ โอ้ ข่อยมาอย่างนี้ ไปทุกคน มาปั่นรถจักรยานเล่นนำกัน บ่แม่นหยังดอก มาหาเบิ่ง มาหาเบิ่งกวาง คึดฮอดกวาง แถวนี้ก็สิเป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มเลี้ยงงัวจ้ะ ก็สิบ่เห็นคนดอก บ่เห็นรถดอก เพราะว่ามันเป็นถนนสำหรับคนออกกำลังกาย มีคนออกกำลังกาย ก็สิมีแค่รถจักรยาน แค่นั้น บรรยากาศหนาว ตอนนี้ 4 โมงแลงนะทุกคน เป็นเมืองที่เงียบและสงบมากเลยพี่น้อง สำหรับสายแบบรักความสงบอะ สำหรับคนแบบเข้าป่า มักเข้าป่าหาเห็ด แต่ว่าสำหรับสายดื่ม สายเที่ยว กะบ่เหมาะปานใด บ่เห็นกวางจักโต หนาวว่ะ ไป ขนาดทั้งลมทั้งหนาวก็ยังเมื่อยอยู่เด้อพี่น้อง ข่อยสิปั่นมาฮอดนี่แหละ ฮอดบ้านหลังนี้ ข่อยก็สิกลับ ข่อยย้าน ข่อยย้าน โอ้ย ลมแฮง ลมแฮง ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง ลมแฮง ลมแฮง กลับก่อนเด้อ เงียบ เส้นทางนี้ยังยาว ยังยาวอีก ยัง <laughs> บอกว่าบ่ถึก แค่นี้ล่ะค่ะ กลับบ้านก่อนเด้อจ้า โอ้ย ลมแฮง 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 ทั้งลมทั้งหนาว